ทำงานครับกว่าจะมาเป็นหุ่นพยนต์ครับภาพยนตร์ที่หลายคนรอคอย ผมจะบอกว่าผมอยากจะพาทุกคนไปชมครับว่าทีมงานของเราเนี่ยพบเจอนะครับอย่างแรกเลยทางบริษัทไฟว์สตาร์ โปรดักชั่นขอขอบคุณกับโรงภาพยนตร์ Major Cineplex Ratchayothin ที่เอื้อเฟื้อในเรื่องของสถานที่ของเราในวันนี้นั่นเองครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินคำว่าหุ่นพยนต์แล้วคุณอาจจะอยากทราบว่าสร้างยังไงบ้างนะฮะมีแบบไหนบ้างคืนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกคำถามเหล่านั้นกันวันนี้นะครับผมได้เชิญอาจารย์ฟ้าใสฮะซึ่งเป็นผู้ที่ศรัทธาแล้วก็บูชาหุ่นพยนต์นะที่หลายคนนับถือมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวครับซึ่งวันนี้นะครับอาจารย์ฟ้าใสครับลูกศิษย์ของอาจารย์ปีผู้ที่ศรัทธาแล้วก็บูชานับถือหุ่นพยนต์ตัวจริงเสียงจริงครับจะมาให้ข้อมูลต่างๆกับเราในวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ฟ้าใสด้านบนเวที สวัสดีครับอาจารย์ครับ
นี่ครับ
ผมเชื่อว่าอาจารย์ก็น่าจะได้มีการ on tour ไปแล้วกับทางภาพยนตร์หรือว่าได้มีในเรื่องราวของหุ่นพยนต์มาสอบถามกับอาจารย์เยอะแยะมากมาย
ครับผม
ทีนี้เอาแบบง่ายๆเลยครับอาจารย์ครับหุ่นพยนต์คืออะไรครับ
หุ่นพยนต์จริงๆคือเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งครับที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้ว
อืม
แล้วก็ถูกปลุกเสกด้วยอำนาจจิตกับอาคมซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ซึ่งมันก็จะมีสายที่เราจะแยกไปอีกทีหนึ่งว่ามันแตกต่างกันยังไง
อืม
เออฮะ
แล้วทีนี้เห็นบอกว่ามีการแยกสายด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีเรียกว่าสายพลายใช่ไหมฮะกับสายเทพนะฮะ
ใช่ เออ เราเปลี่ยนง่ายๆก็เป็นสายดำกับสายขาวแล้วกัน
อ่ะง่ายๆคือสายดำกับสายขาวทีนี้แตกต่างกันยังไงแล้วก็เราจะสังเกตได้ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
เอออย่างสมมุตินะครับถ้าใครที่สังเกตง่ายๆอย่างเงี้ยสายขาวก็คือของที่ทำอ่ะมันจะไม่เกี่ยวอะไรกับพวกอาถรรพ์เลย
อ๋อ
อ่า ลักษณะของที่ใช้ทำอ่ะนะ
อาถรรพ์ในที่นี้คือเกี่ยวกับวิญญาณปะ
คือ อ่าใช่ใช่ใช่ อันนี้คือสายขาวจะไม่มีเกี่ยวเลย
อืม
อ่าฮะแล้วก็คาถาตัวบทการปลุกเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องผีเลยแบบทุกวันนี้ก็พยายามทำให้คล้ายกันนะแต่เพียงแต่ว่าเรารู้สึกสยองสยองหน่อยอ่ะ
อ๋อ อืม
อืม
แล้วทีนี้ เราจะสังเกตได้ยังไงนอกเหนือจากตัวบทบูชาเพราะว่าหลายคนอาจจะคุณพ่อคุณแม่นะอาจจะบูชาติดเอาไว้แล้วเราไม่รู้ไปเจอบนหิ้งว่าเอ๊ะอันนี้หุ่นพยนต์หรือเปล่าอันนี้ดำหรือขาว
ดูวัสดุที่ทำ
วัสดุหนึ่งนะ
ใช่ แล้วก็ดูตัวคาถาใช่ไหมสองแล้วก็ดูลักษณะรูปร่างซะเป็นส่วนใหญ่สามอย่างซึ่งถ้าเป็นสายขาวเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับผีเกี่ยวกับวิญญาณเลยซึ่งถูกปลุกเสกโดยอำนาจจิตกับอาคมล้วนๆ
ครับ อืม อืม
แต่ถ้าเป็นสายพายอย่างเงี้ยหลายๆคนไปสังเกตดูอ่ะมันจะเป็นของที่เกี่ยวกับอาถรรพ์ทั้งหลายแหละตะปูตอกลงผี
อ๋
เหล็กขนาดตะแกรงเผาผีได้จุงศพได้มัตตาสังอะไรอย่างเงี้ยตลอดจนกระทั่งถึงการเอาชิ้นส่วนศพมาใช้อ่าฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นสายขาวเรารู้อยู่แล้วว่าหุ่นพยนต์เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองดูแลใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายดำผลเสียของเขาคืออะไรฮะ
เสียเขาเหรอครับคือ เคยได้ยินคำว่าแบบผีซ้ำด้ามพลอยไหม
อ๋อเคยได้ยินฮะ
เออเออคือถ้าเวลาดวงเราดีมันก็ดีไป แต่ถ้าเวลาดวงเราตกเงี้ยเรากดเขาไม่ได้เขาก็กลับมาเอาที่เรา
อ๋อเหมือนเขามาเอาบุญเราอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอาจารย์ครับมีอะไรอยากจะฝากไหมครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มบูชานะครับบางคนอาจจะรับชมภาพยนตร์ไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะแถวบ้านเราก็จะมีหลากหลายสำนักที่โด่งดังนะครับหรือว่าที่บ้านมีอยู่แล้วอยากจะเริ่มนำกลับมาบูชาแบบนี้เริ่มต้นยังไงแล้วก็มีข้อแนะนำอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นอย่างสายเราควรศึกษาก่อนครับศึกษาให้ละเอียดก่อนว่าของที่เรามีอ่ะคือมันเป็นสายดำหรือสายขาวซึ่งมันแยกกันถ้าเป็นสายขาวอ่ะวิธีบูชาก็คือปกติทั่วไปก็คืออาจจะมีว่าไหว้เขาบ้างอะไรบ้างเป็นครั้งคราวแต่ถ้าเป็นสายดำอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อนข้างดูรายละเอียดหรือข้อห้ามข้อจำกัดของแต่ละสำนักซึ่งมันไม่เหมือนกันนะครับซึ่งแต่ละสายเขาก็มีดีของเขาอยู่อ่ะ เออไม่ได้บอกว่าสายขาวหรือสายดำดีกว่ามันอยู่แล้วแต่งานที่ใช้
สุดท้ายแล้วจะบูชาอะไรอย่างที่สำคัญที่สุดเนาะถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยของเราเองอย่างแรกก็คือเรื่องของการทำบุญใช่ไหมคิดดีทำดีอันนี้คือสำคัญที่สุดแล้ว
ถูกครับ ถูกสำคัญที่สุดเลยใช่
ไม่ว่าคุณจะบูชาสายอะไรทั้งนั้น
ใช่ครับ
นะฮะคิดดีทำดีทำบุญให้เขาด้วยอะไรประมาณนี้จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองต่างๆนั่นเองแต่อย่างที่บอกว่าถึงคุณจะบูชาขาวบูชาดำแต่ว่าโอ้คิดชั่วทำชั่วรับรองว่าไม่มีผล
ใช่ใช่ใช่ ก็ไม่ดีทั้งนั้น มันก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ฝากไว้นะครับขอเชิญปรบมือให้กับอาจารย์ฟ้าใสของเราด้วยนะครับสำหรับข้อมูลของหุ่นพยนต์นั่นเองครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับนักแสดงนะครับอ่ะไมโยของอัพอยู่ไหนครับ อ้าวบ้านวินนี่ล่ะวินนี่อยู่ไหนเอ่ย จ้าปรบมือต้อนรับครับพี่ไมค์ ภณธฤตโชติกฤษฎาโสภณผู้กำกับของเราครับ สวัสดีครับพี่ไมค์ครับ ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมาอีกหนึ่งคนครับกับเจมส์ภูริพัฒน์ นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับเอมี่สะทอนครับ นิกคุณาธิปนี่มาพร้อมกันเลยทีเดียว แล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับกับอัพภูมิพัฒน์ และคนสุดท้ายไม่ท้ายสุดครับภูวินภูวิน ขอเสียงปรบมือกับทุกคนด้านบนเวทีสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ สวัสดีนะคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหมากัน
สวัสดีครับ
ครบเลยทีเดียวนะครับแหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเริ่มที่
ครับ
พี่ไม้ก่อนแล้วกันเป็นไงบ้างครับวันนี้มีของขลังติดไม้ติดมืออะไรบ้างไหมฮะ
ครับ ตอนแรกว่าจะเอามาก็จะมาฝากนิกคุณาธิปลืม
เห็นว่าตอนถ่ายนี่หลอกน้องว่าเป็นพงเป็นพ็อปให้ติดตัวกันไว้หมดเลย
ก็ นิดนึงใช่ใช่
ใช่ไหมนิดนึงใช่ไหมแสดงว่าต้องมีของอยู่เหมือนกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้รับชมกันแล้วครับตั้งแต่เราเริ่มต้นในการทำงานวันแรกจนถึงวันนี้ครับ
ใช่ครับ
พี่มีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนที่ทำให้เกิดภาพยนตร์ของเราในครั้งนี้บ้างฮะ
ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะได้ชมกันแล้วครับก็ตื่นเต้นนะครับที่หนังจะได้ฉายแล้ว
ครับผม
แล้วก็สิ่งที่พวกเราตั้งใจทั้งหมดมันจะออกสู่สายตาประชาชนในวันที่ 9 ข้างหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็ให้กับสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ชมก่อนยังไงก็ฝากด้วยนะครับหุ่นพยนต์ครับ
ครับ นี่นะครับนี่คือผู้กำกับของเราฝากไว้แล้วแล้วก็โอ้โหอย่างที่บอกแล้วนะครับว่าการทำงานก็ยาวนานเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่ต่างๆค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียว
ครับ ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวเราจะได้ทราบกันอย่างแน่นอนวันนี้เป็นรอบกาล่าด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าในโรงภาพยนตร์ก็คือวันที่ 9 นั่นเองครับแต่ว่าอยากจะให้เรานักแสดงของเราครับช่วยกันแบบว่าบอกเล่าความรู้สึกหรือช่วยกันฝากสักนิดหนึ่งละกันเผื่อว่าบางคนอาจจะมีบัตรในรอบนี้แล้วหรือบางคนกำลังจะตัดสินใจหรือว่ารอชมแล้ววันที่ 9 นี้ครั้งนี้มีอะไรอยากจะฝากกับภาพยนตร์ของเราในเรื่องนี้บ้างครับเริ่มจากเจมส์ก่อนเลยแล้วกันครับ
ก็เป็นหนังผีเรื่องหนึ่งนะครับของไฟตาที่ตั้งใจทำนะครับยังไงอยากให้ คนไทยครับที่ชอบหนังผีหรือว่าอาจจะไม่ชอบก็อยากให้ลองเปิดใจดูครับเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังผีเรื่องหนึ่งที่ ดูจบแล้วน่าจะรักเรื่องนี้แน่นอนครับ
จริงไหมจะต้องไปรีบไปหาหุ่นพยนต์มาบูชาไหมฮะ
ครับเรื่องนี้
เอาเหรออ่ะงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถามแน่นอนอ่ะงั้นคนต่อไปครับเชิญน้องเอมี่ได้เลยครับฝากสักนิดหนึ่งเชิญชวนทุกคนที่รับชมทางไลฟ์รวมไปถึงกับใครที่ชมอยู่ทางบ้านและที่นี่ด้วยครับ
ค่ะไม่ว่าที่ใครจะเชื่อเรื่องผีหรือว่าไม่เชื่อนะคะ ก็อยากให้แนะนำนะคะมาดูเรื่องหุ่นพยนต์กันค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนักแสดงแต่ละคนเนี่ยก็จะพาทุกๆคนนะคะ เหมือนให้เป็นนักแสดงเองเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าเป็นหนังผีที่คนไทยรอคอยแน่นอนค่ะเรื่องนี้
โอ้โหนะฮะจากตัวอย่างแล้วน้องเอมี่นี่ก็ สุดยอดเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้ในโรงภาพยนตร์นั่นเองครับมาอีกหนึ่งคนครับนิกครับน่าจะเป็น ผู้เชี่ยวชาญในด้านของขลังเลยหรือเปล่าจากที่เจมบอกแล้วเป็นไงบ้างครับเรื่องนี้อยากจะฝากให้กับคนที่รู้จักนักหุ่นพยนต์หรือว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเข้าไปดูยังไงบ้างฮะ
ครับผม ครับก็หลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยิน หรือว่าไม่เคยได้ยินคำว่าหุ่นพยนต์นะฮะก็อยากให้ไปดูเรื่องนี้นะฮะว่าหุ่นพยนต์เนี่ยมันคืออะไรครับผม
ครับ
ครับ
นะฮะรับรองว่าสนุกแน่นอนเนาะ
สนุกแน่นอนครับผมน่ากลัวมาก ๆ ครับผม
นะฮะขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะอีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับอัพครับ เชิญเลยครับ
ก็ขอฝากเรื่องหุ่นพยนต์ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าดูในโรงยังไงก็ได้อรรถรสกว่าทั้งภาพทั้งเสียงยิ่งคอหนังผีแล้ว
ใช่แล้ว
ไม่ควรพลาดจริงๆครับผมส่วนใครที่กลัวไม่เป็นไรหาเพื่อนไปดูได้นะครับผมก็จะได้อาจจะกลัวกับเพื่อนแทนอะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็บอกเลยว่าอะไรที่คุณคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่เสมอไปในเรื่องเรื่องนี้ครับ
นี่ นะ นี่นะครับอะไรคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้เอาล่ะน่าสนใจอีกแล้วอีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับ งั้นก่อนจะฝากถามนิดนึงครับวันนี้มากี่พีครับ
วันนี้อะไรนะครับ
วันนี้มากี่พีครับ
กี่พีคืออะไรครับผม
มากี่คนครับพีเดียวครับพีภูวินเดียวป่ะครับวันนี้
อ๋อ ไม่รู้อีกพีหนึ่งมาหรือเปล่าครับผมแต่น่าจะมาเนี่ยแหละครับ
นะฮะฝากนิดนึงแล้วกันครับว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรเชิญชวนแฟนๆของเราเข้าไปรับชมในโรงภาพยนตร์สักนิดนึงครับ
ครับผมเรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทีมงานทุกคนตั้งใจแล้วก็ทุกคนพยายามอย่างที่สุดนะครับ บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเชื่อก็อาจจะไม่จริงฝากด้วยนะครับ
ในเรื่องนี้ครับให้กับแฟนๆคอหนังผีอยู่แล้วหนังสยองขวัญอยู่แล้วนะฮะให้เข้ามารับชมในโรงภาพยนตร์สักนิดหนึ่งครับ
ครับก็อยากฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ด้วยนะครับ เพราะว่า ทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนคือเราทุ่มเทกันอย่างสุดพลังเลยเพื่อกับภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยเพื่อจะให้ทุกคนได้อรรถรสในการชมภาพยนตร์หนังผีสักเรื่องหนึ่งยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันที่ 9 นี้เข้าฉายแล้วทั่วประเทศก็อยากฝากให้ไปชมกันนะครับภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอขอบคุณมากเลยนะครับและนี่คือเหล่าผู้กำกับแล้วก็นักแสดงของเรานั่นเองแต่อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่านอกเหนือนักแสดงนำนะครับผู้กำกับของเราครับเรายังมีอีกหลากหลายกำลังใจเลยทีเดียวนะครับกับนักแสดงของเราอีกหลากหลายท่านเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยกันปั้นผูกปลุกความสยองในครั้งนี้ครับขอเชิญเพิ่มเติมเลยแล้วกันนะพี่ป๊อปสุริยาครับ คุณปราดปารวีเอ็ดดี้เฮงครับ กาโตว์ ปัณณวิชญ์ยูโร วรัชธิปต์ครับ แบงค์ ณฐวัฒน์ครับ เซน จตุรวิชญ์และแบงค์พงศกร นะฮะขอเชิญนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมนักแสดงของเราเช่นเดียวกันนะครับ ที่จะ เข้ามานะฮะให้ทุกท่านเนี่ยได้ใกล้ชิดได้เจอกันด้วยพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราขอเชิญเกิดว่าสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเห็นไปแล้วครับใน ตัวอย่างของภาพยนตร์นะครับ แล้วก็คุณคิดว่าเอ๊ะเนื้อเรื่องจะเป็นไปตามที่เราคิดหรือเปล่าบางคนชอบคิดว่าโอ้โห ดูตัวอย่างไปแล้วนะครับกลัวว่าจะทราบไปหมดแล้วทุกเรื่องผมบอกเลยอย่างที่น้องอัพก็พูดแล้วนะครับหรือว่าครูวินก็บอกแล้วว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดก็ได้เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ ไม่นานเกินรอครับอึดใจเดียวเท่านั้นเราจะได้รับชมนะฮะในรอบกาล่าพรีเมียร์พร้อมๆกันนั่นเอง เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามอง กล้องบริเวณด้านหน้ากันก่อนเลย แล้วก็ให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ เก็บภาพสักเล็กน้อยนะฮะกับเหล่านักแสดงของเรานั่นเองครับ หนึ่งสองสาม นี่แหละครับคือเหล่านักแสดงของเรานะฮะ ต้องบอกเลยว่า ทำงานกันหนักจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่การถ่ายทำนะฮะหรือว่าเรื่องราวบทต่างๆนั่นเองครับอ่ะคลิกไลค์นิดนึง นะครับใครที่กำลังรับชมผ่านทาง live streaming ของเราเช่นเดียวกันนะ นักแสดงกดไลค์แล้วฝากกดไลค์แล้วแชร์ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับนอกเหนือจากหลากหลาย